ดี ถือว่า facility ครบตาม ต่อเสีย
ครับร้อนสี่สิบองศาครับ
เป็นจากุซซี่ด้วย
ใช่ครับนวดเวลาซ้อมเสร็จก็จะลงมาแช่
แต่ก่อนผมมาทุกอาทิตย์ อืม ทุกอาทิตย์ กลับ ถ้ามาวันศุกร์ ก็กลับอาทิตย์ จนเข้าวันเสาร์ไอ้เช้าวันจันทร์เลย ขึ้นรถแล้วแต่งเครื่องแบบไปทำงานเลย ไปถึงกรุงเทพสิบโมงเช้าเหมือนกัน ออกจากบ้านเจ็ดโมงก็ถึงสิบโมง ต่อเว้ย
ต่อ
ถึงพร้อมๆกันอ่ะ
ทีมชาติไทยในสนาม แมตช์ที่จะพบกับออสเตรเลีย
ซ้ายเที่ยวท่านี้
เรียกว่า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากคนแรงครับทุกแรง
ซ้ายเสร็จแล้วดื่มน้ำได้เลยไปฝั่งนู้นได้เลยครับ ยังไม่ดื่มไปพาสบอลกัน
แพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญ ถ้า มีโอกาส ผมว่าสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยไม่คาดคิดก็ในสิ่งที่เป็นภารกิจของผม แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในวันที่ สิบห้า คนไทยจะได้ รับรอยยิ้ม
ไปเลยเอาคนบอลไปเร็ว บอลไป
ไป
ครับสู้ครับ ครับเอาของมาเก็บไว้ที่บ้านเลย ครับครับ เหรอ ทำงานอยู่มาดูนักบอลทีมชาติซ้อม มาดูนักบอลทีมชาติซ้อม ทำงานอยู่ดูนักบอลทีมชาติเขาซ้อม ไปแค่นี้ก่อนนะ
ครับในโอกาสที่นะครับ นักฟุตบอลทีมชาติไทย ได้มีโอกาสมาเก็บตัว ที่ กิเลนวัลเล่เขาใหญ่นี่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง คุณลวิทย์โหลทองนะครับเจ้าของสถานที่ที่ให้โอกาสนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยได้ใช้สถานที่นี้เป็นสถานที่เก็บตัวเพื่อเตรียมตัวที่จะ แข่งขันกับทีมชาติออสเตรเลียในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะครับ เอ่อเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาที่นี่ก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะครับว่าสถานที่แล้วก็ Facility อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่พักทุกอย่างเนี่ย ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรยากาศที่เนี่ยเหมาะสำหรับการเก็บตัวนักกีฬาผมผมสามารถพูดได้เลยว่าเขาใหญ่เนี่ยเป็น สถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์มากนะครับใครมาเก็บตัวหรือมาอยู่ที่เนี่ย จะแข็งแรงนะครับ วันนี้ที่ได้มีโอกาสมาก็รู้สึกว่าในโอกาสต่อๆไปเนี่ยคงจะใช้ที่นี่เป็นสถานที่เก็บตัวของนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติทุกรุ่นทุกอายุในอนาคตนะครับ ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนกิเลนวัลเล่แล้วก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียน นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นใหญ่ โค้ชสตาฟโค้ชผู้ฝึกสอนเพื่อเป็นการให้กำลังใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของสมาคมเนี่ย ให้ความสำคัญกับ การมาเก็บตัวในครั้งนี้นะครับ ผมเองเนี่ยเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล โดยตำแหน่งแล้วก็ต้อง มาดูแล นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติทุกรุ่นทุกอายุอยู่แล้วนะครับ ในขณะนี้เนี่ยทางทีมชาติชุดใหญ่ไม่มีผู้จัดการทีม ก็ ต้องการขวัญและกำลังใจนะครับถ้าผมเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจในทุกๆเรื่องมาลงมาดูเสียเองเนี่ยขวัญและกำลังใจก็กลับมาและผมจะทำเช่นนี้บ่อยๆนะครับถ้าผมไม่มีโอกาสมาเดี๋ยวผมก็ส่งเจ้าหน้าที่ของสมาคมเจ้าหน้าที่ของบริษัทแพนบีมาดูแลอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อาศัย ผู้ใต้บังคับบัญชาอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาที่เป็นตำรวจมามามาช่วยเหลืออำนวยความสะดวก ก็นะครับ เรา แข่งขันกีฬา ผลแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นเรื่องของกิ่งกว่าไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะครับผมคิดว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยคงจะเข้าใจว่า ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยยังมีเรื่องหรือมีสิ่งที่ต้องพัฒนาไปในวันข้างหน้าพอสมควรนะครับแต่สิ่งที่เราจะได้ กับวันเหล่านี้คือบทเรียนแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องนำไป ปรับปรุงพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ปีนี้วันนี้ยังไม่ใช่โอกาสของเราแต่ถ้าเรามีความพยายามมีความมุ่งมั่นนะครับผมบอกกับน้องๆทุกเตะทุกคนว่าให้ทำหน้าที่ให้เต็มที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้วงเวลานี้เป็นห้วงเวลาของความโศกเศร้าอะไรกับ การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับคนไทยทั้งชาติมีความเศร้าโศก ถ้าวันที่สิบห้านี้ น้องๆนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย จะสร้างความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยในห้วงเวลาแห่งความเศร้าก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับและผมเชื่อว่าวันที่สิบห้า ที่จะถึงนี้ นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยจะทุ่มเท กำลังกายกำลังใจ อย่างเต็มความสามารถผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยจะไม่ผิดหวังกับแมตช์ในวันที่สิบห้านี้ที่สำคัญคือกองเชียร์หรือผู้เล่นคนที่สิบสองนะครับคือคนดูหรือแฟนบอลผมอยากจะเชิญชวนไปให้กำลังใจ ไม่ว่าจะที่สนามหรือขอบสนาม ตลอดจนหน้าจอทีวี อะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นแรงใจหรือกำลังใจ ผมอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยแฟนบอลชาวไทย ให้ความหวังหรือสนับสนุน ลูกหลานของเรานักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยครับ